สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงาน บุญพารวยอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมตอนนี้มาตามหาพ่อหอยอยู่ในป่าอีกแล้วค่ะ เนาะ ล้านแตกค่ะ5775ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ามาแล้วเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจแอดมินเด้อค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ พี่เจนหน่อยกับเจอุยางไปก่อนแล้วค่ะ น้องใจบุญก็มาค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ ไม่มีใครเอาเนาะค่ะ เรามาเขาล่องมากเขาไปถามพ่อหอยว่าฝันตองวดได้ไปท่านผู้ชมจำได้บอกตั้งแต่ต่องวด ที่พ่อหอยบอกว่า เห็น งูโตใหญ่เท่าองค์แดงเนาะค่ะมาบอกว่า เอาโรเดอร์7557เม็ดเดียววู้ยสุดยอดค่ะท่านผู้ชมร้านแตกค่ะ นี่ ตอนนี้อยู่ในป่าปานไหนกระบุกมาพ่อหอยให้เลขแม่นหลายจนได้เขามาลีอยู่ในป่าด้วยค่ะท่านผู้ชมพูดอยู่ไกลๆเห็นก็ตอบปบพุ่นค่ะโดยอธิพายางเขาไปทักทายพ่อหอยเนาะค่ะ ไปบ่ต้องเว้าหลายค่ะท่านผู้ชม เขาไปหาพ่อหอยกันเลย ไปเอาแนวทางต่องวดกันเลยนะจ๊ะ
ดีครับ
ครับ เอายับเอากันยับเอากันได้ห้องก็ได้มากันหลายขนาดเลย
หวยวันซองเจ็ดสี
ว่าจั่งซั่นตัวคันมันเลขเพิ่นแตกคักปานนี้เนาะ
สิเว้าสู่ฟังว่ามันผู้ใดบ่ทันได้ตื่นเจ้อุว่าสิลอยมาผู้เดียว
เออ
แม่นเจ้าของมานำก้นเขาวันนี้
เออ เออเออ
คือคักแถวบ่
โอ้ผันคักหลายแต่มันคือนี่คักกว่านั้นเด้อ
แน่
แน่
โอ้ยแฮงคักกว่าเก่าอีกบัดนี้
อืม อืมคักกว่าเก่า
พ่อหอย
สามตัวเลย
สามตัวบัดนี้
สามโตเลย
แม่น แม่น
อุ้ย
อันนี้เป็นอันเก่า
อันนี้ DNA เก่า
FC โอ้ยแอดเอ้ยแอดเอ้ยว่าสั้น
อืม
50มาพาว่าสั้นตัวแรกตอนแรกกักเล่ง75ไว้ดีๆว่าสั้นครับ
เออ บ่ซื้อจอยตี
บัดจังได50ผ่านมาพามาดึกเอาบัก50ตัวได้สุดท้ายที่ปูมาเขียนให้แดงจึงคืงกูดอก
ไอ
เออ
เสี่ยงสนนี่เนาะ
เชียนสน
แม่นเพิ่น
ย่านแม่นอยู่
อืม
เพิ่นให้โกงหลายมันก็บาดแก่เพิ่นอืม
มันโมแมนโมแมนเพิ่น
บังเนาะ
อันลัง
อืมมันบาง
มาบังเนาะ
บังหลอกเนาะ
อืม
ที่จริงเลขให้มาตั้งแต่ตองวดแล้วครับ
แม่น แม่น
75นะครับบานี้มาบัง แต่ว่าเลขฝากจากปูยุวัดกะกับบ่เขานะครับพ่อหอยเนาะ
บ่เข้าบ่เข้า
โอ้ยเขาตัว77นั่นดิ
เออ77บ่
7มี2ตัว เสียดายแต่บ่มี5
คือบ่มีค่ะ
ก็บ่เอาหาหัวหอยไปใส่เนาะ
ครับครับ
อืม
เออเนาะเอา75มาร่วมกับทั้งไทย77บ่
เออเอาเบาไปใส่ก็คือเมื่อ
เออ ผู้ฝากเนี่ยว่าท่าน
ครับ
คักหลายว่าท่านเพิ่นว่า77เด้อว่าท่าน
อ่า
อืม
มื
โอ้ยปู่
อที่มามือก่อนมาคือพ่อหอยเมื่อวานเนาะ
แม่นแม่น
เมื่อวานหรือเมื่อก่อน
นี่ละเมื่อวานนี่มือก่อนนี่ละ
ก่อนนี่
เมื่อก่อนเนาะ
มือเลขออกมาปิดท้ายอยู่
เมื่อวาน
ครับ
เมื่อวานเขาก็มาตอนเช้านี่
เออมาปิดท้ายเลข50พาหั่นล่ะ
อ๋อ
หาศูนย์มาพาซะ
เออข้าสัตว์คนสิได้หลายอยู่ดิ
อ๋อที่ผมบอกว่าให้ระวังคือต่องวดและ โค้งสุดท้ายให้ระวังดีๆ
แมน แม่นนะสิว่าจังซั่นล่ะ
นะครับ ครับ ให้ระวังดีๆสองตัวนี้
อันตรงกลางนี่บ่เขาด้วยเนาะ
แม่น
ตรงกลางๆนี่
ตรงกลางบ่ปานใดเนาะครับเนาะตรงกลางนี่
บ่ปานใดแต่ก็มาตัวหนึงอยู่
มาเก็ตเนาะ
มาเจ็ด
มาเก็ตคือเก่า
เอามานี่พ่อหอย
ให้พ่อหอยว่างซะ <laughs> ส่งสิปวดแขนแล้วนะคะ
เออ
ปวดขานะ บ่ได้ไปล้างแผลอยู่นี่
อ๋อ
อ๋อ ตอนนี้คือ ยังบ่ทันได้ไปไสเลยบ่ครับนี่
แม่น
อ
ไปวัดืแล้วมื้อเช้าเนี่ย
ม โอ้มื้อเช้าไปวัดมารอบนึงแล้ว
แม่น
บัดนี้ก็จะไปล้างแผลต่อ
สิไปล้างแผลตัวไปขอเขาหลวงพ่อมากินตัวมื้อเช้าเนี่ย
<laughs> โอ้ยขอหลวงพ่อมากิน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม่น
เอาคุณพ่อหอยก่อนสิไปล้างแผลเด้อบัดนี้เว้าคักๆลองดูว่าคักกว่างวดบางนึงอีกงวดนี้ว่าซั่น
เออ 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 แม่น พ่อหอยฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นเอารถสามล้อมาให้พ่อหอย
รถสาม
มึงสิเอาว่าสามล้อขี่นี่ว่าซั่นโอ้สามล้อมาให้มึงแล้วว่าซั่น
อืม
เออรถสามล้อพ่อหอยกับรถสามล้อมึงจะได้ก็พ่อหอยก็เลยตี
อืม
ลองตีเบิ่งจังสิแม่นบ่แม่นให้พี่น้องเยี่ยมซี่ตีซอยพ่อหอยก็ตีใจ035รถแล้วงวดนี่
อืม
โอ้ย
035
ไว้
แม่น พี่น้องเยี่ยมซี่โทรมาถามมื้อเช้านี่ปล่อยแหน่ปล่อยแหน่ว่าซั่นเลยปล่อย35กำลังอันถวายเขาปู่อยู่
อัน
ตามโลก
บ่หอยตีจังได๋คือเป็น035เนาะครับ
เอ้า
สามดอนเลย
สาม
สามล้อนี่
ครับ
พ่อเป็นหา
ล้อมันก็เป็นศูนย์
โอ้
อ๋อ
ล้อเป็นศูนย์
แม่สามมันก็สามเป็นล้อพ่อหอยเป็นหาเนาะ
โอ
อ๋อ
เออ้ พ่อต้องตียากนี่เลยพ่อหอยตีพ่อรถ
ครับ แต่ว่างวดที่ผ่านเนี่ย75พ่อหอยก็ตีเข้าเลยล่ะ
แม่น
นะครับงวดไอ้
งวด97เด้
บ่งวดอันเด็กน้อยอะมาเคาะหัวอีหยังครับพ่อหอยงวดใด
เออ พ่อหอยก็ตีเขากันพ่อหอยจำไม่ได้กินยาหลายประสาทบ่ดี
บ่
เออ
<laughs>
<laughs> บอกกงๆรถเออประสาทบ่ดีจำไม่ได้ดอก
อ๋อ
แล้วสิมาถามพวกเก่านี่
เออ
บอกไปแล้วรู้รถเลยนี่
ครับ ความจำเริ่มสิ
มาแล้ว เริ่มจะมาแต่กี้นี่คนถามบ่รู้เรื่อง
ครับ
เดี๋ยวนี้ความจำนี่ฮู้หมดแล้วผู้ใดมาจะได้ฮู้หมดแล้ว
ครับ
มันคอยมาเรื่อยๆคอยมาเรื่อยๆมันสิมาปุ๊บปั๊บรถ บ่แม่น
คือตั้งแต่ ตอนนั้นตั้งแต่ตอนประสบอุบัติเหตุแม่นบ่พ่อหอย
แม่น
ที่ว่า ความจำมันเสื่อมมันหายไป
หายไป
ครับแล้วสิจำหยังบ่ได้
ไปนอนโรงพยาบาล 2 เดือนเนาะ
ครับ
ความจำค่อยมาค่อยมามาแล้วแต่ว่าหังบ่เต็มร้อย
ค่อยๆกลับมากลับมากลับมา แต่ว่ายังบ่ทันเต็มร้อยโอ้
<laughs> แม่น
โอ้ยผมเพิ่งฮู้เด้นี่ครับว่าพ่อหอยบ่เคยเว้าสู่ฟังจักเทื่อ
แม่นพ่อหอยก็อายเว้าเนาะ ความจำเจ้าของขันมันสิเชื่อมันก็บ่เชื่อมันก็ค่อยมาเรื่อยๆนะ
ครับ เพราะว่าเห็นนึกว่ามันมีแต่ขาที่ว่า หนักสุดบ่ได้แท้สมองนำ
แม่น สมองนำเขาเอาเศษชุ่มกระจกรถน่ะออกก็เลยมัน อันนี้อยู่รูปไปจังซี่เป็นกากเป็นหยังอยู่เขาออกบ่ทันได้หมด
อ๋อ
ป๊าดหนักเติบตัวนี้
ไม่ก็ไม่มานอนโรงพยาบาลไปเที่ยแล้ว2 เดือนโลด สาหัสอยู่เจ็บชุดนี่
เอาจังไดกะให้เศร้าไว้ๆพ่อหอย
แม่น
นะครับมา
แม่นแม่น
ได้ให้โชคให้ลาภ FC ความจำก็ให้ขึ้นมาเต็ม เต็มร้อยไว้ๆ
แม่นครับ
<laughs> ขนาดว่าท่านได้เต็มร้อยนี่
ยังโป๊ะขนาดนี้ดิ
ยังโปขนาดนี้เอา
ก็จำไม่ได้เต็มร้อย
ครับ
สงสัยผู้คนอีโจนพ่อหอย มันลำบากหลาย
ที่เธอกันน่ะล่ะ
ถึกแล้วถึกแล้ว
ปูอยู่นี่
ถึกแล้ว
ปูใหญ่อยู่นี่สิอยู่นี่เธอกันแล้ว
หมดเทียนนี่สองชุดแล้วเด้
เทียนใหญ่เทียนใหญ่นี่บ่ครับ
แม่น มาเทียนนี่สองชุดแล้วหมดชุดนี่สงสัยไปรักของปู่วันเลยครับ
เอาบาทนี้ก็สามมีผู้เขียนเลขมาเนาะบาทนี้เนาะ
เอา ดีเขียนน่ะ
ใจบุญเขียนอยู่จ้ะ
อันนี้ดีเขียนแล้ว ไอ้ใจบุญเขียนแล้ว
เออหันละ
ครับ035ปู
035
นะครับเอารถสามล้อ
มาให้
มาให้พ่อหอย
แม่น
<coughs> พ่อหอย ตีล้อมันเป็นศูนย์
แม่น
ตีว่ามันมีสามล้อ
สามร้อย
นะครับแล้วก็ตีเจ้าของเป็นห้า
เป็นห้า ตีได้แค่นั้นล่ะ
ตีง่ายมากๆนะครับที่จริงมันไม่ต้องคิดอย่างไรเนาะพ่อหอยเนาะ
แม่นบ่คิดอะไรบ่ต้องซีเรียส
นะครับ คันมันสีเขามันโป๊ะโดด
โป๊ะโลดเห็นบ่เห็นชุดเมื่อกี้นี่
ครับ
เห็นงูใหญ่แม่นบ่
ครับ
เห็นงูใหญ่งูใหญ่ก็เป็นเจ็ด
ครับ
พวกหอยก็เป็นห้า
ครับ
โลดเลย
สีซับหัว
สีซับหัว
งูสีซับหัวหัวกะหาพ่อหอยกะหา
หัวก็ห้า
นะครับงูกะเจ็ดพ่อหอยตีเจ็ดหา
แม่น งูก็เจ็ด เจ็ดห้า
โบ
ตีง่ายๆบ่ต้องไปตียาก
ใครตัวบ่ออก755ที่
เอาตัวเลขให้
เอาไหมพ่อหอย
พ่อหอยเบิ่งนะ ไอ้พ่อหอยช่วยนะครับ
นี่ค่ะ
อ้าว
เขียนไม่งามดอก เขียนวันที่ผิด
นะครับ นี่เด้อครับผม
เป็นเลขสอง
ต่องวดของพ่อหอยเด้อครับ035นะครับ035พ่อหอยเห็นโตปูบ่ครับปูเพิ่นเอามาให้
โอ้ยดำคือเก่าผู้เก่าละแม่น
ดำคือเก่า เอา
มันบ่มันเห็นมันฝันอันนี้เรียกฝันนี่นี่
ครับ
เพิ่นเอามาให้พ่อหอยมึงจะเอาว่า300สิให้มึงว่าซั่น
ครับ ครับ
หอยเอาแล้วเนาะ
เฮ้
อันนี้พ่อหอยสิบ่เอาเอาเบิดละ
035ครับผม
ครับผม
พูดถึงเลขวิ่งมีหาแม่นบ่เลขป่าดงเฮงเลขวิ่งนะ
บอ เออมีหากับอัน กับสอง มีหากับสอง
หากับสองแม่นบ่
หากับสอง
นั่นเห็นบ่ เลขสูตรเสี้ยนหน่อยมีบ่ครับหา
บ่มีหาแต่มีหน่วยเข้าหลักหน่วยเข้าทั้งบนทั้งล่าง
มีหากับสอง
ไม่ใช่ที่จะถึงเนี้ย
งวดใหม่นี่ไหมครับ
อ๋อที่ยังท่านได้เฮ็ดดิค่ะ
บ่
บอก
ยัง
พอของผม ชนหาเป๊ะเลยงวดนี้
มีหากับสองเลขวิ่ง
อืม
จ้า
วันนี้มาแล้ว
จ้าคน
มาแล้ว
มาแล้ว
มีโชค
มาแล้ว
ก็เลยว่า บ้านะครับเลขต่องวดพอยนี่ลองเบิ่งได้อครับเด้อแต่ว่าเห็นแล้ว ถึกใจถึกใจอยู่
ถึกใจ
ถึกใจ
ถึกใจอยู่
ถึกใจแต่ว่าอย่าลืมเด้อ
ถึกใจอยู่อีหลี
เออ
ครับ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาที่เขานี่ก็คือฝันตองวดแม่นบ่จ้ะ
แมนครับ
แม่น
7557นี่
ครับ
แม่น
ฝันตองวดคือกัน
ครับแต่ว่าอันนั้นบ่ถึกใจ
แม่น
<laughs> ก็เลยบ่ได้น้ำหมู่
<laughs> ผู้หอยบ่ได้จักบาทบ่ได้ซื้อ
ค่ะ
มันบ่มีหมาสตางค์ไปซื้อ
เป็นหยัง FC สิให้ใส่
อ๋
ครับ
ดอก
อ
FC เพิ่นสิให้ใส่ดอก
บัดถึกใจมันถึกใจตัวสุดท้ายหาศูนย์แดงยิ่งครึ่ง
นำเอาว่าสันติ
บัด75เขาบ่ถึกใจวะนี่แหม่เงืดเงืดนี่จะเป็นจังได เจอูก็บอกว่าเจ็ดเด้อเจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดมาจังไดเจ็ดกับมาอยู่หั่นล่ะ
มา
มาฮอดสองตัวพุ่น
นะครับ มาทั้งสองตัว
อ่า
นะครับ
สองตัว
แต่ว่า
เลขงามอยู่ที่งวดนี่เพิ่นออกกันเนาะ
จ้ะ
แม่นออกงามงามงาม
ออกงามบ่
เลขออกงามครับออกงาม
อ่า
งามงาม
บน575บุ้ยเว้ากับเว้าแล้วมื้อเช้านี้แม่บ้านส่งลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง
757
มันออก356มันบ่757มันบ่
จ้ะ
757หรือ77
757
เออ757
หามดิ
อืมหาม
ส่งลอตเตอรี่มา346 757
อื
เกือบ
พิษโตเดียวพิษ
ม
เป็นหยังเคยบ่ไปผิดตัว
จาก 4 เป็น 5
มันก็ได้ใกล้เคียงตัวหันบ่แม่นบ่
ท้ายแต่ดิ บ่
มันหลักหมื่นไหมครับ
มันต้องผิดตัวหลังแต่ดิ
มันต้องพิษตัวหลัง
โอ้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 
คันผิดตัวหน้ามันก็บ่ได้แล้ว
มันเกี่ยวกันอยู่บ่ผิดตัวหน้าตัวหลังแม่
โอ้
เอ้ารางวัลที่หนึ่งไหมค่ะ
ยว่าซะ
เกือบแม่นได้เป็นเศรษฐีแล้วเนาะนี่
แม่บ้านนะครับแม่บ้านส่งมา
อ๋อ
ใกล้แล้ว
โอ้ยว่าสั่นเสียดายแห้ง พิษตัวเดียวเนาะกระสั่นกะ12 ล้านอยู่
เอาลงก็ได้พ่อหอยโดนเติบแล้วเออ
เอาพ่อหอยเอาลงเลยจ้ะ
แล้วล่ะบ่
แล้วครับ
เดี๋ยวสิค่ะเดี๋ยวสิปวดขาอีก
มัน มันสิปวดขา
เอา โอเคครับชัดเจนนะครับเนาะเลขต่องวดมาหอยครับ035ฝันต่องวดและฝันคืนก่อนหวยออกนะครับมักจะเป็นทีเด็ดจังไดกะ พิจารณาเบิ่งครับ เวลาพ่อไปเนาะทางนั้นครับ
ได้พ่อแล้ว
จ้าได้
พ่อเรา
พอได้แล้ว
แล้วจ้า
บอกอ้าวบัดนี้เวลาเข้ากับพ่อ
ค่ะพอได้แล้ว
อ่าค่ะ
แล้วเพราะว่าผมเบาแลนมาแต่พุ่นเด้ผมได้เวลาหลายกว่าหมู่เนาะ
อ่าค่ะ
จ้า
เอาวันนี้พ่อหอยครับผมก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆเนาะรบกวนพ่อหอยซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค
ครับ
สวัสดีค่ะ
่ะ